อันนี้นะ test สาม ดี Mark นะฮะ GIGABYTE สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะฮะ ดูว่า run สาม ดี Mark ผ่านไหมนะครับ การ์ดจอฮะที่ดีต้องผ่าน สาม ดี Mark นะฮะ ที่ผมลงขายไว้นะฮะ RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti GIGABYTE กล่องคม ท่านผู้ชมดู frame rate ต้องตกแน่นอนนะ เพราะผมต่อ สอง จอแล้วก็ สอง เค ครับ ผม run สอง เค นะฮะ สาม ดี Mark จะ โหดมากครับถ้าการ์ดจอ run ไม่ไหว สุดยอด เดี๋ยวผลคะแนนจะออกมา คะแนนจะไม่สูงแล้วครับ <laughs> ผม run จอ สอง เค ครับผม อืม นั่นแหละฮะ ถ้าจอ full ก็น่าจะขึ้นมาอีกเยอะ จอจอเดียวนะฮะ ผมจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สอง เค หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ อ่า ก็จะกินเข้าอีก